วันนี้เรามาตกแต่งทามากอจิกัน
เย้ ทามากอจิของซูกัสเป็นสีชมพูค่ะ
ทามากอจิของคุณพ่อเป็นสีฟ้าของคุณแม่เป็นสีม่วง และนี่คือสติกเกอร์ที่เราตกแต่งทามากอจิกัน
ซูกัสใช้ลายนี้ค่ะซูกัสกำลังติดดาวอยู่ค่ะ สวยมากเลยทุกคนซูกัสกำลังแปะดาวจะเสร็จแล้วนะคะ
คุณแม่ก็ตกแต่งทามากอจิให้คุณพ่อ
ซูกัสกำลังใช้ดาวแปะขอบๆนะคะทีเดียว
ว้าวใส่น้ำสวยมากเลย
ที่กดก็เป็นเพชรด้วย
แล้วกดซิมีไฟขึ้นไหมจอ โอ้ใหญ่เกิน
ทามากอจิสีชมพูซูกัสสวยมากซูกัสกำลังใส่ซิลิโคนทามากอจิให้นะคะใส่เสร็จแล้วทามากอจิซูกัสสวยมากเลย ทุกคนเสร็จแล้วสวยไหมทุกคน
ว้าวสวยไหมนี่ดูของใครสวยกว่ากันระหว่างคุณแม่เรากัดนะ
ทามากอจิของคุณพ่อก็น่ารัก
อันนี้ของคุณพ่อกับซูกัสนะคะ
โอ้โหคุณพ่อแปะเยอะมากเลยคุณแม่เป็นคนแปะ
ไปได้แบบร้อยๆเลยอันเลยอ่ะ
โอ้โหแปะมั่วมากดูดิแปะมั่ว
อันนี้สวยกว่า
แต่เราต้องสวยครับ
แม่สุก็ตกแต่งทามากอจินะคะทุกคน จะตกแต่งเป็นเพชรรอบๆของทามากอจิเลย สติกเกอร์ค่อนข้างที่ดึงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีกาวเหนียวมาก แม่สุจะใส่เพชรรอบๆทามากอจิเลยนะคะ ใส่เสร็จแล้วคุณแม่สุก็ใส่เคสของทามากอจิ เคสทามากอจิที่คุณแม่ใส่จะเป็นตัวแข็งนะคะ แต่ของสุกัสเป็นซิลิโคนจะนิ่มๆ แล้วก็ใส่ดอกไม้หมุนๆตรงทามากอจิด้วย แล้วก็ติดเพชรลงไปด้วยค่ะตรงกลาง คนเสร็จแล้วนะคะ ของใครสวยกว่ากันบ้างของคุณแม่และของซูกัสบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์เลย
โอ้คุณแม่สีม่วงใช่ไหมคุณแม่สีม่วง
ใช่คุณแม่สีม่วงน่ารักจะเยอะแยะมากๆของสุกัสนี่คือสีชมพูนะคะแบบน่ารักมากๆแล้วทุกคนชอบทามากอจิตกแต่งของใครมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
โอ้สีชมพู ว้าวดูดีแต่งกันเองกันเนี่ย
ของแม่สุหรือของซูกัสใครจะสวยกว่ากัน กดติดตามกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะคลิปหน้าเราเจอกัน บ๊ายบาย